ป้า
ฮะ
อิ่มข้าวแล้วใช่ไหม
อิ่มแล้วจ้ะ
แล้วเมื่อคืนคุณยังไม่ได้คุยอะไรกับแฟนคุณเลย
ทานน้ำ
ไม่ได้
อ่ะ
นั่งกินข้าวอยู่เห็น
เป็นไงเมื่อคืน
เออ
พออิ่มแล้วลากงอก
ฮะ
อ้าวอ้าวทำไมอ่ะ
เมื่อคืนได้ข่าวไปเปิดไปดูหนังไปเปิดตัวมาหนังมาเหรอ
อืม
แล้ว
ถามอย่างนี้พาก็ โดนจิตใจที่
แล้วไปนอนกับใครมา
จับละเอียดเลย
แล้วก็ได้แฟนมาสิ
แล้วไปนอนกับใครมาต้อย
ไม่ต้องถามอย่างนี้นะ
อืม
ไปนอนกับ
อืม
คุณนะเดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัติ
หมอปลาเหรอ ไปนอนกับหมอปลามาเหรอ
อ้าว พี่นุ้ยเมื่อคืนเขามาแล้วคุณไม่เห็นเขาเหรอ
ฮะ ไม่ได้เห็น
อ้าวแล้วคุณไปไหน
ก็ดูอยู่แต่ไม่เห็นที่ว่าไม่ได้มา
ก็คุณไม่ใช่ความจริงในบ้านนะ
อ้าว
แต่คุณเป็นเมียผมนะ
พูดส้นตีนนะ
อ้าว
คุณมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
เมื่อคืนจะนอนโรงแรมเขาบอกไม่ต้องหรอกเดี๋ยวไปนอนบ้านฉันเขาว่าอย่างเงี้ยนอนบ้านแฟนฉัน
อ๋อเอามาพูดถึงบ้านนี้ใช่ป่ะ
ใช่
กูไม่เคยแต่งเรื่องอย่าง
อ๋อ
เมื่อคืนจะไปนอนโรงแรมเขาบอกไม่ต้องหรอกเดี๋ยวไปนอนบ้านแฟนฉัน
นี้นะ จากนี้รัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลูก
ทำยังไงอ่ะ
จะเอาพยานไหม
เออเอาไง
อ่ะไหนต๋องว่าเนี่ย
เอาไง
เมื่อคืนมาถึง
อ่ะอ่ะ
ว่า
ชวนพวกผมมาบอกว่ามานอน บ้านแฟนหนูเถอะ
เจ๊อย่าไปฟังนะแต่งเรื่องกันนะ
ผมก็ได้ยิน
ไม่ใช่
อ้าว
นะเจ๊
แล้วเมื่อ
ก็ได้ยินมาสิโดยบังเอิญน่ะ
คืนนอนกับใคร
ผมก็ได้ยิน
เออ
เมื่อคืนนอนกับใคร
นะ
เออเมื่อคืนนอนใคร
เฮ้ยไม่ต้องมาพูดอย่างนี้
เมื่อคืนนอนกับใครต้อย
เมื่อคืนนอนกับใคร
เออเมื่อคืนนอนใคร
พระรู้ดีนะ
เมื่อคืนนอนกับใคร
เดี๋ยวพระให้คนมาสับปากโดยอัตโนมัติ
อ้าว แล้วทำไมพระรู้ดีไปนอนอย่างนั้น
อ้าว
เมื่อคืนนอนกับใครเอาดีๆกว่า
นอนยังไง
เออเอาไง
ไม่ตอบมึงหรอกนะ
ผมแปลกใจทำไมต้องไปนอนเฝ้าหมอปลา
เอ
อ้าว้
ยอย่าแต่งเรื่องเดี๋ยวพระ
อ้าว
ไม่มีหน้าที่อะไรต้องไปนอนเฝ้าหมอปลา
ก็สับ กูไม่ได้เฝ้านะ
เมื่อวานไปดูหนังกับใครมา
เห็นอยู่
เฮ้ยชีวิตบุญบ้านกูขายของเต็มเลย
โกตอง
ต้อย
เมื่อคืนเมียเขาก็มาด้วยนะ
เหรอ
หมอปลานะอ้าวแล้วทำไมคุณรัตนาไปนอนได้ยังไงเล่า
เจ๊หนูไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะมันแต่งเรื่องกัน
อ้าว
อ้าว
นะ
แต่เห็นที่ว่าเช้าก็พูดอยู่หมอ
เขาเอาเมียมาด้วยนะ
มึงเห็นในพระก็สับละเอียด
ปลา ก็พูดอยู่ว่านอนกับหมอปลา
อ้าว
เฮ้ย
ทำไมทำตัวแบบนี้ทำไมทำตัว
ทำไมอย่างนี้ล่ะ
เอามึงแต่งเรื่องไปดิพระก็สับโดยอัตโนมัติ
อย่างนี้ พอจะดังพอจะเป็นดาราแล้วทำตัวอย่างนี้เหรอ
เขาไม่ได้แต่งเรื่อง
ศักนินรัตดาวัฒนาดานัยมาโนรัตนาวัฒนาใสโลก
คุณดังแล้วเหรอคนอื่นที่เขาดังเขาไม่เห็นทำอย่างคุณเลย
เขาถามด้วยความสงสัยว่าไปนอนเฝ้าหมอปลาทำไม
ไม่ต้องมาสงสัยแล้วพระก็จะสับ
เออทำไมอ่ะ
ที่นอนตั้งเยอะแยะบ้านตั้งกว้างทำไมต้องไปนอน
เอ้า
เฮ้ยนี่กูรู้นะไม่ใช่ชีวิตจริงนะ
นี่ที่เขาบอกมือที่สามนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่เลยเจ๊
อ๋อไม่ใช่นะอ๋อไม่ใช่
รู้ได้เหรอมือที่สามคืออะไร
เจ๊ก็เป็นบุคคลที่จะทำให้รู้เรื่อง
เออ
ไม่
กัน
อ่
เขาพูดแล้วคุณ
โล
า
ออกตัวทำไมเขายังไม่ได้หมายถึงคุณเลยมือที่สามอ่ะ
เฮ้ยออกตัวที่พวกมึงก็ไม่ใช่บ้านกูเลยอะ
เดี๋ยวน้ำฟ้ารู้เดี๋ยวน้องสาวคนสวยรู้นะคุณไป
เฮ้
ทำยังไงอ่ะ
ทำกับสามีเขาอย่างนั้นไม่ได้นะ
ย
แล้วเกิดเขาทะเลาะกัน
เรารู้ความจริง
หัวอยู่
ทำไงอ่ะ
นะ
นี่
ฮะพี่นุ้ยถ้าเกิดเขาผมมีเขาทะเลาะกันแล้วทำไงอ่ะมือที่สามทำไง
เจ๊เจ้า
นั่นน่ะสิ
คุณต้องเคลียร์นะ
นั่นน่ะสินี่นี่
คุณต้องเคลียร์นะให้ชาวบ้านทะเลาะกันไม่ได้นะ
นี่นี่ นี่นี่โดนไอ้ต๋องด้วย
เออ
โดน
เอา
ให้ครอบครัวเขาทะเลาะ
กันแน่เลย
โดนไอ้ต๋องด้วย
กันไม่ได้นะคุณนุ้ยคุณต้องเคลียร์เลย
พี่โนดพี่ดนัยเดี๋ยวเหอะมาไม่จริงกันหมด
เพราะเขาบอกฉันเมื่อคืนนี้เองเมื่อคืนคุณหมอบอกว่าจะไปนอนโรงแรมเขาบอกไม่
เจ๊เจ้าชู้เลย
เอามา
ต้องรอเดี๋ยวไปนอนบ้านแฟนฉัน
มึง โดนปาก
เขาบอกมาอย่าง
เห็นป่ะ
ละเอียดพระก็สับ
เงี้ย
อามเห็นป่ะ
ผมเห็นกับตาเลยสองตาเลยเนี่ย
อ้าวเสียงใครวะ
อ้าวเอ้ยเสียงใครวะ
ถึงให้มาก่อนเลย
เอ้ย เอ้ยเสียงใครวะ
อ้วน ตกลงยังไงเนี่ยต้อย
รู้นะว่าอะไรคืออะไรนี่คือความฝันน่ะ
เมื่อคืนไปดูหนังมาเหรอได้ข่าวเมื่อคืนไปดูหนังมาเหรอ
อ้าว
เฮ้ยไม่ต้องมาถามเลย
เป็นไงเสือเพ่นเป็นไง
ถ้ารู้อยู่ในใจแอบกระซิบบอก
ฮาไหม
แล้ว
เราไม่ต้อง
คุณ
ก็ผมเห็นนะ
ฟังเสียงนะ
คุณนุ้ยคุณนุ้ยฉันไม่อยากบอกคุณเลยอ่ะเมื่อคืนนี้แฟนชายเขาเยอะมากเลยอ่ะ
ชายเข้าห้องน้ำด้วยอ่ะ
เหรอ
เขาถ่ายรูปกันแบบโอ้โหหน้าแบบละลื่นเลยนะแฟนคุณอ่ะ
เรื่องกัน
แฟนคุณอ่ะ
เหรอ
เนี่ย คุณเคลียร์เลยนะแต่ผมเมียเขาทะเลาะกันไม่ได้นะคุณ
ไม่รู้จะพูดอะไรไม่มีคำพูดแล้วเห็นกินข้าวอยู่เห็นกินข้าวอยู่ก็เลยไม่อยากจะพูดอะไรมาก
คุณเคลียร์เลยคุณเคลียร์เลย คุณเคลียร์เลย
ความจริงนะ
ได้ความคิดถึงป่ะ
ไม่คิดถึงหรอก
คิดถึงเขาป่ะ
อืม
มันคิดถึงเหรอ
อืม
ทำไมไม่คิดถึงอ่ะอ้าว
อืมทำไมอ่ะ
นี่นะรู้เรื่องนะอะไรคืออะไรที่อยู่ในความ
แล้วไม่คิดถึงเขาป่ะ
อืม
ที่ทำให้เรารู้ดีนะพระ
นี่ ต้อย
เจ๊
สงฆ์พูดกับเราหมดเลย
เจ๊ไม่คิดถึงแฟนตัวเองเลยเหรอ
อืม อืม
ไม่คิดถึง
คบกันมาตั้งหลายปีนะ
นี่แหละสัญญกรรมแบบนี้พระกษัตริย์
อืม
ไม่ได้เคยศัลยกรรมเลยไม่เคยเลย
สัญญกรรม
รู้นะศักนิรัตดาวัฒนาดาในยมาโนดนั่น
กูไม่ปิดประตูอ่ะเปิด
ไหนขอจับมือหน่อย
พระรู้เรื่องกันหมด
ขอจับมือหน่อยแล้ว
ไม่ใช่
โอ้ย
โอ้ยโอ้
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมทำอย่างเงี้ยทำไม
ยอย่านะ
โอ้ย
นิสัยอย่างเงี้ย
นี่เขาดังแล้วนะคุณ
อ๋อเห
อ่
โอ้ยดังอย่าง
รอ
า
โอ้ยดังก็ยิงเหรอ
นี้พระก็
เออ
อ้าวอ้าวทำไมพูดอย่างนั้น
ใช่
อ๋อใช่ด้วยเหรอ
ล่ะ
ยิง ใหญ่โตอย่างนี้พระก็กระทืบอ่ะ
เออยิง เออ
ขอจับมือหน่อยดิ
เออ
ก่อนที่คุณจะไปเป็นดาราดัง
อย่าสาดน้ำนะ
ขอจับหน่อยเดี๋ยวจะได้ข่าวว่าจะมีเรื่องที่สองนี่
เดี๋ยวมึงก็ตายดึกกันโดยอัตโนมัติ
อ้าวมาสาบแช่งทำไมจ๊ะต้อยคิดถึงป่ะ
อืม
ไม่คิดถึง
อ้าว
อ้าว
ทำไมอย่างนี้วะ
พูดดี
นี่เจ๊ยังหัวร้อนนะก็ต้องรู้ความจริง
โอ้ย
ศักนินรัตดาวัฒนา
นี่หัวเราะ
เออ
เดินในมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลุง
อืม
เดี๋ยวโดนตีปากเดี๋ยวก่อน
คนจะมาตีมึงอะแหละ
พูดดีสิ
เอ้ยก็พูดดีในบ้านน่ะ
อืม
เมื่อกี้ยังกินข้าวด้วยกันอยู่ดี
อืม
แล้วมาหน้าด้านในบ้านทำไมอ่ะ
เลย
อ้าว
พระก็พูด
บ้านใคร
อ้าวอ้าว
สัญญกรรม
บ้านใครเนี่ย
ไม่บ้านใคร
ปากนะ เดี๋ยวก็มากันเต็ม
บ้านใครไม่บ้านใคร
บ้านใคร
เฮ้ย ถ้าไม่ใช่บ้านฉันฉันมันมานั่งอยู่อย่างนี้หรอก
อ่า
โอ้ ย
เป็นไงเป็นไง
แสดงว่ายอมรับพี่แล้วใช่ไหม
พูด ได้อ้อม
นี่
เต็มปาก
พูดได้อ้อม
เจ๊ก็ยังรู้เรื่องนะ
เลยเป็นไง
พูดได้อ้อม
เมื่อคืนเมื่อคืนฉันยังเป็นนางเอกเลยบนเวทีอ่ะคุณให้รู้บ้าง
พระโดนจิตใจนะมนุษย์คนไหนเป็นยังไง
เออให้รู้ซะบ้างเขาบอกเองเขาบอกเขาเป็นนางเอก
อ๋อเมื่อคืนเป็นนางเอกเลยเหรอ
พูดแต่นี่พูด
นินรัตดาวาสนา
นี่
สนาดัดในมันโนด
ดาในมาโนดรัตนาวัฒนาใสลุง
เมื่อคืนกล้าพูดเต็มปากนะก็ถามว่าใครเป็นนางเอกเขาบอกเขาเป็นนางเอก
อืม เขาเป็นนางเอก
ก็เต็มใจสิกู
เหรอ
เออ
ไม่ได้พูดอย่างนั้น
พูดเองเลย
พูดบนเวทีเลยเหรอ
แล้วเขา
บนเวทีเลย
พูดเลยเป็น
โอ
งงกันหมดเลยอ่ะ
นางเอก
้ยโอ
ย
พี่พศขำอ่ะเอ้า
้ย โอ้ย
โอ้โหอือ
นี่
เป็นนางเอกหนังเรทอาร์เลย
หือ
พี่โนดกูนะ
อืม
อ๋อเอ๊ะเดี๋ยวก่อน
ตัวใหญ่โตมาก
อืม
เล่นหนังอาเหรอ
สะบัดสะบัด
เฮ้ยสะบัดสิไม่ใช่
โอ้ยเดี๋ยว
เอ้าโกเขาบอกเองว่าเขาคิดถึงแฟนเขาเขาอุตส่าห์มาแ
ชีวิตจริงอ่ะนี่
เหรอ
เฮ
ล้วทำไมไม่พูดกันดีๆล่ะ
้ย
เฮ้ยแตะตัวแตะเนื้อต้องตัวไม่
เฮ้ย
เดี๋ยว
ได้เลย
ไม่ได้โดน
ก็มี
ไม่
นะ
ตัวไม่ได้แล้ว
ชีวิตจริงมาแล้ว
ได้เขาคนดังแล้วอย่า
ดังอย่างนี้ดังแล้ว
โอ้ยแตะเนื้อต้องตัวไม่ได้เลยนะ
น่าน่า
ระดับผอไม่โดนตัวไม่ได้แล้ว
ทำอย่างนี้นะเดี๋ยวความเฮี้ยก็มากันนะ
เออ
ว่าจับแฟนไม่ได้เหรอเป็นแฟนกันอะ
เขาถือเนื้อถูตัวนะบอกให้นั่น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 
มึงไม่ต้องมาพูดอย่างนี้หรอก
นั่น
อ่ะนี่เด็กไปว่าเด็กทำไมคุณเป็น
ระดับผอ
เออ
ระดับ
นี่แหละพระกำลังสับ
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่
เออเป็นระดับผอ
ศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัต
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแล้วไม่อยากได้ยินพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออ
มึงก็ไปเลยสิ
พอแล้วไม่ต้องแล้ว
พระก็ไม่ได้ให้มึงมาเกิดลักหน้าอย่างเงี้ย
เออ เออไม่ให้เกิดล็อก
ไม่ดี
ใส่โดนน้ำเลย
หน้าอย่างเงี้ย โอ้นี่
หืม
เขาแบบผู้หญิงอ่ะสภาพแบบว่าทำท่างอนหญิงคือเล่นตัวไงเออเล่นตัวว่าคุณไม่ได้มาหาเขานานแล้วอ่ะ
สะบัดสะบัด
กี่เดือนแล้วล่ะ
เออเอ้
ว่าซะเฮ้ย
เอ้ ย
ยมีทุบด้วย
อ๋อเลยจ้ะ
เขาก็มีการเล่นตัว
งอนพี่เหรอคิดถึงเหรอ คิดถึงพี่เหรอฮะ
พี่นุ้ย
กูจะกระทืบไง
อืม
เมื่อกี้เป็นต่อมาฟันร่วง
อ้าว
เออ
อ้าว
จริงๆไอ้พฤติกรรมแบบเมื่อกี้เนี้ยฟันร่วง
ดีนะ เหรอเหรอเหรอ
มึงอะแต่งเรื่องแต่งใส่ปากกันเป็นแถวอย่างนี้พระก็ไม่เอาความจริงหรอก
สะบัดปุ๊บเอาออกมาซีกหนึ่ง
อืม
บ้านกูอย่างนี้นะ
สะบัดปุ๊บเอาออกอีกซีกหนึ่ง
ศักดินรัตดาวาสนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายลุงพระสงฆ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ที่เลย
พ่อสถาน
ไม่เกิน
แม่สะอิ่ง
ไม่เกิน
เอ
ไม่เกินหก
ลูกสะอึก
อ
นี่ไม่เกินหกทีเดี๋ยว
นี่เจ๊เขาเรียนรวมตัวกับเราเลย
หมดปาก
เอ
ไม่เกินหกทีเดี๋ยวได้เหงือก
อ อืม
สะบัดไปดิ
นี่
ไหนแล้ว
มึงไม่ต้อง
เขามีฟันทอง
สะบัดดิ
พูดอะไรเห็นแต่เหงือกมึงเห็นแต่
ด้วยนะโก
นะจ๊ะ
เขามีฟันทองด้วยนะ
หมาเลย
เหรอ
เออ
คิดไม่คิดถึงกันเหรอ
พี่โน่กลัวมีอาชีพดีงามเดี๋ยวก็
อาชีพอะไร
อ่าเออ
น้ำไม่มีแล้ว
แอบยิงพวกมึงอะ
เออ
อาชีพแอบยิง
โอ้โหนั่นอาชีพดีงามเหรอจ๊ะ
เออ
พระ
ต้อย
เขาไม่เรียกอาชีพนี่เขา
บัญชาการให้เปิดความจริงคือแอบยิง
เออ
พวก
นี่
เออ
เหี้ย
แอบยิงเขาไม่เรียกอาชีพเขาเรียกว่าพวกหลบๆซ่อนๆ
อืม
เจ๊มันแต่งเรื่องนะ
เออแต่งเรื่องอ่ะ
ชีวิตจริงกูเป็นยังไงอ่ะพระ
เออเออ
เป็นไง
รู้ทุกอย่าง
เออเออ
ชีวิตเป็นไง
ศักดินรัตดาวัฒนาด้านในมันวัฒนา
โอ้ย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 
เจ๊มา
เป็นไง
ปูดปากกระแทก
โอ้ โอ้โห
เจ๊ก็ต้องเห็นความจริงนะ
นั่นนั่นเป็นไง
แล้วคุณมา สาดน้ำทำไมเนี่ย
แล้วมึงมาอยู่ในบ้านกูทำไมกระแทก
บ้านกูอีกแล้ว
อ๋อนี่บ้านเราเหรอ
ข้านนู่นอย่างเงี้ย
อืม
บ้าน
นี่บ้านเรานะ
อืมอืม
กูอีกแล้ว
นี่บ้านเราเหรอ
ที่บ้านเขา
ใช่สิ
ยอมรับแล้วใช่ไหมจ๊ะฮะ
เออ อืม
ก็หน้าพงไม่ใช่อ่ะ
โอ้โห
พระสงฆ์เอาความจริงให้พูดเราฟัง
นั่งที่ไหนไม่ได้นะลากงอก
บ้าน
ลากงอกไปบ้านกูหมด
บ้าน บ้านหมด
ความจริงมันจะเกิดขึ้นไม่ใช่อย่างนี้
แล้วน้ำกินหมดยังอ่ะฮะมาสาดน้ำเขาเนี่ย
อืม
เฮ้ยพูดแต่ละคำ
กินไม่หมดหรอก กินไม่หมดหรอกสาดหมดแล้ว
อืม
บัญชาปากในปากพระกษัตริย์
นี่
ไม่ใช่ในปากจะเอาไว้ไหม
ปากส้นตีนไง
เออ
ปากส้นตีนอย่างเงี้ยจะเอาไว้ไหม
เออ เออ
เฮ้ยบ้านกูนั้นรู้เรื่องดีพระบัญชาการจริงๆ
เออ ไม่นานหรอกเดี๋ยวไหนสะบัดสะบิ้งทีจะเลาะทีซี่
อืม อืม
ท่าทางเหมือนกับเรานั่งกินเหล้าแล้วก็ระบายไปด้วย
เออใช่เหมือนคนเมาอ่ะ
เออเออเออเก็บกดเก็บกด ว่า
เจ๊เชื่อไหมมันแต่งเรื่องกันนะ
ใช่อะสิเขาเป็นนางพยาบาลที่เรียบร้อยนะ
นี่เมาวะเนี่ย คุณ
เจ๊เขาเป็นคนดีนะพูดอะไร
เออ
ดีงามพระกระจุนเจือ
แล้วนี่เมาวะเนี่ยต้อยเมาวะเนี่ย
ใกล้แล้ว
บนบ้านขายของข้างล่างเลี้ยงหมูนะคุณ
เออเจ๊พูดอย่างนี้ถูกต้อง
เจ๊จุกก็เย็บผ้าด้วยวัฒนาเขาก็หาของขาย
ใช่
กูจะอะไรอีก
เรื่องเก่าๆ
บนบ้านเลี้ยงหมูเหรอ
เออ
ข้างบนบ้านเลี้ยงหมูข้างล่างขายของเหรอ
ส่วนพี่
เรื่องเก่าๆเล่าไหม
อะไรเนี่ยมึงก็ถามไม่เฮียเถอะ
ฮะทำไมชอบเล่าเรื่องเก่าๆ
เออ
เฮ้ยบ้านกูตระกูลดี
ส่วนพี่มาโน่นเป็นตำรวจเพื่อนฝูงเขาเยอะมากเลย
ไม่เล่าเขาบ้างไม่เล่าให้เขาฟังบ้างเลยว่า
ตำรวจบ้านใต้เตรียมตัวกันเตรียม
อุ้ยตอนเนี้ย
เออ
ปืนทุกคน
อยู่บ้านหมอปลานะนอนอยู่ในตึกนอนห้องแอร์นอนสบายเลย
อืม
ตื่นเช้ามาไม่ต้องทำอะไรเลยมีคนหาข้าวหาปลาให้กิน
ได้ข่าว ยึดห้องพี่ไปแล้วใช่ไหมที่
ใช่ใช่
เจ๊มันแต่งเรื่องกันนะ
ใต้ตึกใช่ไหม
ไม่พูดแบบนี้บ้าง
เออ
เจ๊ก็ยังฟังอะไรรู้เรื่องนะก็
แล้ว
เออเออเป็นไง
ดำเนินการพูดให้เรารู้เรื่องหมด
โอ้ยเนี่ยนะอยู่บ้านหมอปลาตื่นมาสบายเลย
อ่า
น่า
มีคนหาข้าวให้กิน
เลอ
จะเมาน้ำ
สามมื้อ
พ่อมึงคนเฮียไม่ใช่บ้านกูอ่ะ
เย็นแล้วเนี่ย
ก็เขาเจ้าของบ้านน่ะ
นี่
เราไปใช้เขาได้ยังไงล่ะเออเขาเจ้าของบ้าน
เหรอ ไม่ใช่แล้วทำไมเขาไม่เอาไปพูดบ้างเล่าเนี่ยอยู่บ้านหมอฟ้าหมอปลานะ
กูไม่พูดให้มึงฟังหรอก
เออ
ตื่น
ไม่
เออ
เช้ามา
ให้รู้ความจริงหรอก
เออ
ตื่นเช้ามา
โอ้โห
เขาไม่รู้ความจริงหรอกเป็นไง
มีข้าวให้กินสามมื้อเลย
แหมต๋
เป็นไง
จากในรัตดา
องโอ้โหหน้าลอย
โหนี่
วัฒนา
เออ
ตบปาก
ดาใน
เออเอ้ย
เลย
มาโนรัตนาวัฒนาใสลูก
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
แม่ ยึด
อ้าวมาด่าอะไรฉัน
เออ
พระสับรายละเอียดที่วัดนะ
แล้วมาด่าอะไรเขาอ่ะแล้วมาด่า
อืม
คนมาตายเดี๋ยวจะเดินมายิงกันเนี่ยเพื่อนพี่โนด
อะไรเขาอ่ะ
ไม่เคยกลัว
น่ะ
อืม
โอ้โหหน้าลอยมาต๋องจัดการหน่อยดิ
ใครนะ
เห็นหน้าตาเชิดหน้า
เจ๊ดูก็ทำเนาะ
เชิดหน้าเชิดตา
พี่นุ้ยนี่เอาทิชชู่เช็ดมือก่อนเช็ดมือให้แห้งครับตบหน้าที
เออ เออ
ไอสัตว์เดี๋ยวคนมายิงมึง หน้าตามึงไม่ใช่คนจริงเลยนะ
นั่นเป็นไงเป็นไง
ไม่นี่ของปลอมเหรอนี่ของปลอมเหรอ
ของปลอมของปลอม
ใช่
นั่นเป็นไงของปลอม
โอ้ว่าเราสนเจน
เหมือนกับเมาน้ำแบบระบายแบบ
เจ๊มันพูดอย่างนี้นะมัน
นี่เขากินน้ำเขาไม่กินเหล้าคุณก็พูดไปอือหือ
อ๋อเหรอ
เห็นเราเป็นสนเจนเหรอ
เมาน้ำเหรอ
เดี๋ยวความจริงก็ระเบิดหมด
พี่นุ้ยเอาทิชชู่เช็ดมือหน่อย
เออ
มือใคร
เช็ดมือพี่นุ้ยอ่ะ
อืมอืม
อ๋อเหรอ
พอเช็ดเสร็จตบหน้าที
อืมอืม เออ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 เจ๊
เจ๊ดูมันบัญชาปากกันเนี่ย
เออใช่มาชาปากกันไม่ดีเลยพวกเนี้ย ใส่ไม่ดีอะไรก็ใส่ร้ายใส่ร้าย
ตบนู่นตบนี่พวกมึงก็ไม่มีร่างกายอย่างนี้เลยพระก็ทืบ
อืม
สับรายละเอียด
อืมเป็นไงเป็นไง
ให้เกิดขึ้นเป็นอย่างนี้นะ
ชอบจังเลยแย่ใครแย่ใครไม่ถึงคนนี้
ศักดินรัตดาวัฒนาดาในมาโนรัตนาวัฒนา
คนนี้ที่สุดแล้ว
พอไม่อยากฟังไม่อยากฟังไม่อยากฟังไม่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เอาไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชื่อสุดท้ายแล้วพี่นุ้ย
มึ
เฮ้ย
งอะคนก็บอกหน้าหมาจะแอบมายิง
เออ เออ
ชื่อสุดท้ายแล้วจะหมดอยู่แล้วเมื่อกี้นี้โอ้ย
เออ มันหลุดเลย
ทำตัวเหี้ยๆกันอย่างเงี้ยพระกษัตริย์แช่ง
ไม่ทันไงไม่ทันไง
มันพูดไม่จบมันเลยอึดอัดอ่ะมันจะอึดอัดนะถ้าพูดไม่จบอ่ะอึดอัดนะเดี๋ยวให้เขาเริ่มใหม่ให้เขาเริ่มใหม่
เราจะไม่ให้ครบไง เราจะไม่ให้ครบไงใครบ้างนะพี่น้องมีใครบ้างไม่รู้
อืมอืมอืม
เดี๋ยวอะมึงไม่ต้องมาพูดหรอกนะบ้านกูจริงก็จะเกิดจริง
เออ เออ
ไม่น่าให้กินเลยว่ากินแล้วมี
อืมเป็นไงล่ะ
เนี่ยเจ๊คน
แรงเนี่ย
เออ
นี้ก็ยังไม่พูดอะไรเลยเขาเรียบร้อย
อ่าเป็นไงมีความดี
ไม่พูดได้ไงเขาชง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 อยู่เนี่ย
โอ้ย
พี่นุ้ยเก็บจานเลยไม่ต้องกินแล้ว
คุณอย่ามาใส่ร้ายฉันนะ
พอเลิกกินโหกินข้าวบ้านเขาแล้วมีแรง
แก้วด้วย
เฮ้ยแก้ไม่ได้มัน
เออ
ไอ้แม่เย็ด
กำลังเมากำลังเมาอยู่
กำลังเมาจะแย่งแก้ว
อย่าแย่ง
กำลังเมา
เจ๊พี่ชีวิตจริงกูก็เกิดนะ
กำลังเมาแย่งแก้ว
อืม เออเออ
ศักนินรักดาว
อ๋อ
เจ๊ดูมันทำเนาะ
เจ๊โอ้ดูมาทำสิโอ้โห
ชีวิตจริงอะหนูเป็นเฮ้ย
หมดยังไงน้ำหมดยัง
มีชีวิต
เป็นนางพยาบาล
เดี๋ยวมีกันครบเลยใส่ลุงจิ๊บ
อ๋อ
<laughs> มาต่อหน่อยนึง
ไม่ครบไม่ครบ
ต่อหน่อยนึงยังจำได้เลยว่า
ต่อจากเมื่อกี้ ต่อจากเมื่อกี้ยังไม่ครบ
เออยังพูดไม่จบยังพูดไม่จบเอ้ย
เอ้ย เอ้ย
เอ้ย
มึงโดนแน่
เหมือนเหมือนพรม
โดนแน่
พระ
เหมือนพรมน้ำมนต์ไง
ให้
เดี๋ยว
ไม่รู้อ่ะ
คนบ้านเหนือบ้านใต้สับกัน
อ๋อโดนแน่แบบอันนี้ป่ะเดี๋ยวให้กูกลับมาก่อนวันจันทร์น่ะ
เออ เออ เออ
อ๋อ
เออ
มึงกลับมาไม่ได้
เดี๋ยววันจันทร์นะเดี๋ยววันจันทร์
ไอ้เหี้ย
เออเออ
กูกลับมานะ
เดี๋ยวใจกลับมา
เออ
เดี๋ยวนะ
ก่อนนะ
เออ
ไม่เชื่อละ
เออ
ตะโกนบ้านกูนะ
เออ อืม
ศักดินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวุฒิ
เออ
ไอ้ลูกไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่
เออเออ
อย่าพูดในบ้านฉัน
เฮ้ยพี่นุ้ย
เดี๋ยวมันตายกันมายิงกัน
ฮะ
เออเออ
หรอก
อย่าเดี๋ยววันจันทร์
เออ
พี่นุ้ย
ก่อนเดี๋ยววันจันทร์กูกลับมาก่อนนะ
พี่นุ้ยพี่นุ้ยบอกว่าเดี๋ยวใจกลับมาก่อนทำไมเขินอ่ะ
เออ
เจ๊ไม่ต้องเชื่อนะ
ใช่ไม่เชื่อใช่ยังไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอกพวกเนี้ยชอบใส่ร้าย
ทำไมเขาถึงเขินอ่ะ ไม่ทำไมเขา ถึงเขินคำนี้อ่ะ
เออ
เจ๊เขาเป็นคนความจริงนะ
อืม
พอพี่นุ้ย
อ่
คุณน่ารู้
พูดว่า
า
นะ
พอพี่นุ้ยพูดว่าเดี๋ยวจันทร์กูกลับมาก่อนทำไมเขาเขินอ่ะเขาพูดอะไร
เออ
เดี๋ยวให้วันจันทร์ก่อน
ทำไมวะเรื่องอะไรอ่ะมันเกี่ยวอะไร
เรื่องอะไรเขาพูดอะไร
มันเกี่ยวอะไรมันจะอะไร
ไม่รู้เลย
อ่ะมันเกี่ยวอะไรโอ้โหโอ้โหโอ้โหว่ายน้ำเหรอ
ไอ้เด็ก
ไปแล้ว
อะอะ
TikTok ไงไอ้เด็ก
กูพอแล้ว
เจ๊
TikTok ไง
เหรอ
กระทืบ
พี่น่า
เหรออ๋อกระทืบเหรอย่านึกว่าว่ายน้ำ
เพราะว่าพระโดนจิตใจเราอะบ้าน
เขาบอกกระทืบเมื่อกี้
ไปแล้วกูไปดีกว่า
จริงเป็นยังไง
อืม
ไม่อยากอยู่เดี๋ยวมีเรื่องไม่อยากล้อฟันคนแก่
เหรอเดี๋ยววางฮะ
เจ๊มันพูดกันอย่างนี้นะ
เออพูดไม่ได้อื้อหือ
คล่องปาก
เดี๋ยวเจอไ
ฟังไม่ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ชายกูก็มาเต็มเลย
ม้สามหน้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยววันจันทร์กูกลับมาก่อน
เดี๋ยวเจอไม้สามหน้า
เออเออเออเดี๋ยวใจเขา
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมึงเจอ
มึงไป
ก่อน
ไหม
เดี๋ยวก็เจอไม้สองหน้านะ
อ่าเป็นไงเดี๋ยวไม้สองหน้ารู้จักป่ะไม้สองหน้า
ตำรวจเขารู้เรื่องกันเดี๋ยวเขาก็จะแอบยิง
เออเออ
เดี๋ยววันจันทร์กูกลับมาก่อน
เออ
ไปเถอะ
ไอ้หมากัดมันเด้ ไอ้หมากัดมึงเลย
เออ
เนี่ยกัด
<laughs>